ยังไม่ได้กิน ไม่เราเขียนไปแล้ว
เออ
เขียน
ไม่ซูมกล้องนะ
ยังซูมไม่พอ
เอากล้องเข้าไป
อย่าแกล้ง เออ ทำไมพี่กดไม่ติด
เออพี่เขาไปไหนแล้ว พี่ปา
พี่ปามาจากอุบล
ไปไหนแล้ววะ
ติ่งเก้าอยู่มั้ง
ไปกินข้าวอยู่คือแรงอ่ะ
แต่ว่ายังมีคนถ่ายต่ออยู่เลย ทำไมสีผมต้องแรงขนาดนั้น ทำไมล่ะ อยากทำบ้าง โอ้ยอยากทำ ไปหาพ่อไม่ใช่เหรอ
ไปแล้วกลับมาแล้วไปเล่นแมวมา
ต่อนะคะ
โอ้นั่นแบบเมื่อเช้าไม่ได้แบบไปดูตาไงก็เลยมา
เหนื่อยไหมลูก
หิวไหมหิวไหม
แต่ชุดใหม่
เออใช่
ดูเหมือนหน้าหนาว
น่าจะร้อน
Winter มัน winter
Winter แต่เหงื่อแตก
ตก
Winter winter
เราเชียร์คนที่มี ลูกมีเมียแล้วอ่ะ